สอยๆผู้สาวสน้อยมุจักพระมหาสมปองก็สร้าง บ่ได้เงินบ่ได้งอละคันงอบ่ได้บวชโดนปานนี้ พี่น้องชาวขอนแก่นเฮาเด้อเห็นเป็นเมืองหมอลำสนุกว่าก็ได้ขึ้นแบบหมอลำก็ได้ขึ้นแบบสอยสนุกว่าปฏิบัติตาม สาม เอส และนโยบาย สาม เอส ของตำรวจภูธรขอนแก่นเฮาแน่นอน เอส แรกยังมหาสมปอง save ขอนแก่น save ขอนแก่นเด้อ save ขอนแก่นเด้อให้ความขอนแก่นเฮาปลอดภัยเด้อ stop โควิด สิบเก้า หยุดไวรัส หาตำไตตำปอดตำอย่างมันเนี่ยหยุดแม่นเดี๋ยวนี้อย่ามากินปอดนะได้อย่าไปหาตำปอดอย่าไปหาตำไตรนะต้อง stop โควิด สิบเก้า สำคัญที่สุด stay home เด้อ อิหยังถ้า stay home เราเว้าฝรั่งภาษาปากีสคักแท้ ก็อยู่บ้านเจ้าละนะโยมแม่โยมพ่ออยู่รับรองปลอดภัยบ่เห็นเขารณรงค์บ่น่ะอยู่บ้านหยุดเสียเพียซาดนั่นน่ะฉะนั้นก็ขอให้เฮา สาม เอส เด้ออย่าลืมเด้อ save ขอนแก่น stop โควิด สิบเก้า แล้วก็ stay home ได้สามอย่างนี้เดี๋ยว เอ ที ซี มหาสมปองสิไปอำนวยอวยพรฮอดบ้านเด้อเจริญพร สาม เอส อย่าลืม